ไอ้คิดติดกันแถวนี้แหละจ้า เพิ่งป้าอาศัยสิแยก นะโมออกจากแม่ค่ะนี่ แล้วก็ยายเสียงเดือนนะคะนี่ นี่ค่ะคุณแม่เสียงเดือนนะคะอยู่กับน้องนะโมเจเลย แล้วก็พี่มิ่งด้วยค่ะ นะโมบอกว่าอยากเป็นหนุ่มแล้วแม่ เร็วหน่อยเธอใจเย็นๆครับนะโม วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจบรรยากาศเป็นใจให้น้องนะโมนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะนี่ บรรยากาศพอดีนะคะ ไม่มีแดดนะคะ วันนี้ ไม่มีแดดนะคะ สมซื่อเด้ออะไรสมซื่อน้ำ ซื้อน้ำซื้อไพ่วันมงคลค่ะนี่ สิได้เป็นหนุ่มในมือนี้จ้า ขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะพายวันมงคล นี่ค่ะเรากำลังจะเริ่มพิธีนะคะนี่เอาแม่โมข้าวที่ก่อนนะคะ อันดับแรก แล้วก็จะพ่วงน้องนโมออกจากแม่นะคะนี่ แล้วก็จะเอายายเสียงเดือนมานะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีก็จะเดินกลับบ้านเลยนะคะนี่ ไม่ไงไปขึ้นรถฐานเลย เอายายไปขึ้นรถฐานเลยไปนี่ก็ออกไปเลย นั่นเอายายไปขึ้นรถฐานเลยแล้วก็พ่วงกันไปเลยเด้ ไปขึ้นรถฐานเลย นี่ค่ะพ่อเสียงมาช่วยแบบนี้นะ
แต่ว่าขันใส่ปอก มันพอดึงไหม ขาเดียว
เราต้องขออนุญาตนะคะ เราต้องใส่ปลอกขาน้ำกัน
เอาโซนี่เฮ็ดยังไงนี่ ฮะ เขาว่าใส่ลูก เอาไปใช้บ้านมันก็ลองไปใช้อย่างที่ โอ้ เอาไปผูกไว้บ้านมันจะเอามาอย่างที่ ฮะ ที่ไม่ใช้ขาไปที่พี่ยังไงก็ผูกข้อ
จักเลย
เอาผูกไปเลยตัวเนาะผูกขาไป
ฮะ
คอยไป
ไม่24 2 ปี 5 วัน
โอ้มันเป็นแล้ว
จ้า5 วันนี้ค่ะ
บ่เป็นแล้วก็สร้าง
2 ปี 5 วันนี้นะคะ
ข้อไปเลยผ่านไปเลย ถือแล้ว มันแล้วก็ผูกข้อไปเพราะว่า ตอนนั้นมันคือตอนนี้เราต้องใส่ไป
นี่ค่ะ
ตอนนั้นมันคือตอนนี้
มีน
ไป
ขอให้ทุกอย่างเดี๋ยวเราไปหนีได้หรอว่าเมนตี บ่ ตี คุณตาก็ อาจจะมีหลงมีลืมบ้างนะคะ เก๋แล้วเนาะแต่ดีนะคุณตา มาได้กว่าได้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกลับบ้านเขาได้ลาบัดนี้ เราต้องใส่ โซ่น้องนโมนะคะแม่ต้องขออนุญาตนะคะนี่ ต้องขออนุญาตใส่กำไลให้น้องนโมนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะนี่ เพื่อนๆก็บอกผู้ที่มีประสบการณ์นะคะ แต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ใช้ตะขอนะคะ ตามประเพณีของชาวกวยนะคะ วิธีการเลี้ยงช้างนะคะนี่ ปาดข้อไปเลยเพิ่นเคยผาดอยู่เด้ล่ะ เฮ้หลากมันยางยากเด้ จักขนมเพิ่นเอาไว้ใส่ จีทางนี้จีทางนี้เพิ่นว่า จีทางทิศตะวันออกเพิ่นว่า บอกเพิ่นเด้อยายจีทางไหนครับบ่ฮู้เรื่อง นี่ค่ะ
เข้าไปทางไหนไปทางนี้
ต้องออกไปที่แล้ว
แล้วแต่เจ้าของไปทางไหนก็ได้
จ้าไปเพิ่นข้ามไม้คันนี้ก็มาทางนี้ล่ะ บอกเพิ่นจี้ทางนี้เด้อจี้ทางนี้เด้อพ่อใหญ่สุข
ทางให้รู้เด้อค่ะ
ตอนนี้มัดเชือกกับแม่แสงเดือนแล้วนะคะเด้อเจ้าที่เจ้าฐานแม่นางธรณีนะคะ ขอให้น้องนโมกลับบ้านโดยง่ายแล้วก็ตลอดปลอดภัยนะคะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแม่โมเอ้ย พี่เจเอาอันนี้หลอดไปนี่ล่ะ กล้วยเอาอีกเด้อในรถมีอยู่ดิ ไปแล้วนะคะไปแล้ว นี่จ้าอุ้ยหล่าเก่งเจิบเจิบเจิบ เก่งแท้ครับผมมาเด้อเจ้าที่เจ้าฐานเอ้ย ขอให้ผ่านง่ายไปได้ด้วยดีนะครับโอ้นโมพาแม่วิ่งเลยค่ะ
แม่
โอ้ยเล่นเลย เล่นเลยค่ะ
น้ำหนักแล้วปุ่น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 โอ้ยอยากกลับบ้านเอง
โอ้ยเล่นเลยค่ะบาดนี้ อุ้ยดีใจดีใจ ไปทำไม
ถอยหน้าถอยหลัง
เอา ย่างถอยหลังเร็ว เก่งจังเลยครับ ไปเลยพี่มิ่งพี่มิ่งอุ้ยเก่งๆยังออกก่อนหมูเลย ผมไปก่อนนะแม่เมื่อตะกี้เขาเลี้ยงร้องบอกแม่นะคะแม่ครับผมไปก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกัน
บอกแม่ว่าผมไปก่อนนะแม่ค่ะผมนี่มีละว่าสันผมไปเขาเรียนแป๊บนึง
จ้า ผมจะไปเป็นหนุ่มแล้วผมจะไปเรียนวิชาให้เก่งๆ
ขอขี่น้องมิ่งได้บ่ต้องกินค่ะขนมกับ
แล้วค่อยกลับมาหาแม่นะคะ เก่งจังเลยโอ้ยขนหัวไม่เขียวลุกเลยค่ะนี่ ขนหัวลุกสู้เลยนะคะไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ดูน้ำโมเดินก่อนคุณยายเลยนะคะนี่
ไอ้กำลังไปนำนี่แต่มันมาหันกลับคืนนี่ยากเลย
พ่อคุณก็ตามหลังมานะคะแล้วก็โยนหญ้าให้แม่โมก่อนนะคะตอนนี้ ต้องดูแลแม่โมแล้วก็น้องนโมอีกทีนะคะนี่
เขาจะไป
ดูเก่งจังเลยครับผม แม่ให้รางวัลผมได้เลยนะ คุณยายก็เก่งค่ะคุณยายเก่งแท้คุณยาย ดู ผมพร้อมเข้าโรงเรียนแล้วครับอาจารย์
กลางจะได้พอห้องมา
บัวห้องมังหันเขาตกใจเบิด ดีตัวอันสงสัยจะได้บอกแม่
กลางห้องมาห้องเนาะ
ดี ไม่เขาส่งเสียงร้อง
อันน้องห้องแม่คุณ กลางจะได้พอห้องมายังเลย
โอ้ย
อะไรที่บอก ที่ว่า
คุณ
กลางจะได้พอห้องมายังเลยเนาะ สู้ๆเลยเนี่ย
เก่งจังเก่งจังครับ
ไอ้กำลังเพื่อนาหลุม เพราะว่ามันกำลังเห็นแม่มันก็พอ
เก่งแห้งค่ะคุณแม่ บางเชือกนี้เดี๋ยวเดิน
ต้องอันนี้ลากมัน
หน้าเดินหลังนะคะแต่น้องนโมเราเก่งนะคะเดินนำหน้าคุณยายเสียงเดือนเลยค่ะ
มาแต่ซาลิงอะไรหรอก
เก่งสุดๆเลย แม่ภูมิใจในตัวน้องนโมมากเลยแม่เขียวภูมิใจหลายค่ะนี่ ภูมิใจในตัวน้องนโมนะคะนางเก่งนะคะนี่
มันยางทุกคนนี่ไปเลยนี่
ดู
มันไปบ้านจะไปบ้าน
อย่างมั่นใจนะคะนี่ พูดอุ้ยขอให้น้องนโมโต
เดี๋ยวประมาณเย็นๆมันห้องแล้วนี่
เป็นช้างที่สง่างามนะคะ ผู้ใดพบเห็นก็ขอให้หลงรักและก็เอ็นดูน้องนโมนะคะ
แต่ผมว่ามันนิ่งเลยแต่ว่า ประมาณบ่ายๆมัน ตีลังกาเลย
ไปลูกไปมาเด้อไปบ้านเฮามา
ไปทางพ่อเยอะหรอก
พายวันมงคลกลับบ้านของเรานะครับ เก่งนะคะแค่เรา มัดโซ่แล้วก็ใช้พาดคอเฉยๆนะคะเราไม่ได้มัด ตรงปลายสุดนะคะนี่แค่พาดคอไว้เฉยๆนะคะนางเดินอย่างสง่างามเลยนะคะแม่ โอ้ โอ้
ตีลังกาเลย
อย่าหยุดอย่าหยุดคุณยายมาเถอะ
ตายุตีลังกาเลย เออทำไมวะเออ
ถ้าหยุดแล้วดำอย่างเดียวนะคะนี่ โอ้ เก่งจังเลยคุณยายเดินไม่ทันเลยค่ะนี่ โอ้ยมาคุณยายมากลับบ้านนะ แมนบอลเขียวข้างกูมายางก่อน เออเก่งจังเลยค่ะนี่
เอาไปกินแล้ว เอ้มาเราเนี่ย
เดินอย่างสง่างามนะคะ
เอ้การเขา
สมชื่อจริงๆนะครับลูกชาย
เอ้ตั้งหลังนี่นะ นี่ควานนี่เยอะนี่ นี่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่คนนี้คืออยู่
จ้า
จำมัมกิโลล่ะ
เพื่อนๆก็มาให้กำลังใจน้องนโมเยอะนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณด้วย
คนนึกว่าไปทำอะไรแล้ว
ใจจริงนะคะนี่
ไปแล้ว
นโมเอ้ยขอให้นโมให้โชคเด้อวันที่31นี้จะได้มีของ ตอบแทนน้ำใจเพื่อนพ่อควานแม่ควานนะคะนี่
มันเจ้าเด้มัน
เด็กชายวันมงคลให้มงคลสมชื่อเลย พี่มิ่งย่างกว่าท่านหลานเลย
มันไปเลย ถ้ามันไปนี่มัน ยุ่งเลย ถ้ามันไปนี่มันง่ายเลย
นโมเก่งจริงๆเลยค่ะแม่
โอ้มันไปเลยนี่เอาดิ
แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณคนเขียวที่มาเป็นนั่น <laughs> เคอรี่ทรงไม่เขียวถ่ายรูปให้ค่ะนี่
นี่แหละก็ชมความน่ารักของน้องนโมกำลังใจเยอะครับมาให้กำลังใจ
ใช่ค่ะดู กำลังใจเยอะๆเลยทั้งพ่อควานแม่ควานแล้วก็แม่แม่ FC นะคะนี่
เอ้มาเราเนี่ย
เออพี่มิ่งยังมาท่านเลยค่ะนี่ ดูพี่มิ่งอยู่โซนนี้นะคะพี่มิ่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ
กำลังใจเยอะกำลังใจเยอะกำลังใจหนาแน่น
อุ้ยหูทางกลับบ้านอีกหูทางกลับบ้านอีกอุ้ยเลี้ยวมาทางนี้คุณยายมานี่มา พอพูดเล่นตามหลัง
จักทางแม่ลูกหรือจักทางยังดกตัวเอ้ย คือบ่ห้องบ่ยังกันจังกัน
ดูค่ะนี่แม่ แม่จ้ามาดู
ไอ้ยังกินลูกเลยเลย
โอ้ยอุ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 ้ย มาเลยยายไปไหนก็ได้
จะไปบ้านไงเนี่ย ที่เร็วไปแบบนี้แล้วไปนี่
เพื่อนๆไม่ได้เดินตาม พอมารีบกินขนมเมื่อยละบัดนี้
เดี๋ยวมาตายนะเพื่อพาลูก
เป็นไง
มาเลยลูกไม่รอดหรอ เราเต้นพาลูก
สั่งไม่ลูกยังห่วงยากกว่านี้เนาะ ดูมา ผมจะพากลับบ้านแต่ยายนะโมมา ขอบคุณคุณยายมากๆเลย